โอ้ คือนางปานผู้กำกับแท้เนาะ
กับผู้กำกับเนาะ
กำกับหยัง
กับผัวนี่ดิ
ใส่
มันสิห่างได้
เฮ็ดหยังสองผัวเมียนี่ ฮะ
เสริมหล่อ
เสริมรอยอีหยัง
อ้าว
โอ้ยไปบวชมาบ่มีคิว เขียนเข้านะ โอ้
ในคางเดียวในคางเดียว
ยสุด
อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเหรอ
คิวบ่มีไปบวชมา แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่รอกินหนึ่งปีใหม่
อืม
เติมเติมจักหน่อย
เออตอนนี้กำลังลงเขาเด้อจ้ะโอ้ยบ่ต้องใส่เบรก เอ้ยเบรกซอยกันเด้อพี่น้อง เบรกซอยข่อยแน่เบรก
หายใจแห้งเด้อ
รถบ่มีเบรก เบรกซอยข่อยแน่
หายใจแห้ง
อ้าว กันไว้กันไว้ กำลังลงเขา เอ้ย เบ้ย
ทางได้การ
ไม่ใช่
นี่บ่ได้
โอ้ย เอ้า เสียหอดปลาเห็ด ไป ไปไปไป ออกเดินทางได้อ้าวสิไปใช้บาทนี่ บัดสิไปลืมนั่นลืมนี่
อย่ารถมันลอย
เออ
โอเกียวอะไร
กุญแจ ไปออกเดินทางได้ เอารถไปใส่เอาอีหลอด อุ้ย ขับดีให้มันได้เด้อจังของดอกเด้อ
ไม่รู้
ใช่
แม่นหยังสิ มันไปจกหยังมา
ไปเก็บมะขามอ่ะ
แม่นบ่ ใส่ ลูกชิ้นไผนี่สู
ลูกชิ้นไก่น้อย
น้อยอีหลีอยู่บ่
มันหาว่า น้อยกูบ่งใหญ่หม้องเดียวมันว่า
<laughs> อิหยังใหญ่
ถามเบิ่งติ
อิหยังใหญ่
ขี้โพขี้โพ อีหยัง มันคือหยัง เป็นจังไดก่อน
ก้อย มีเรื่องหยังสิเว้าสู่ฟัง
หยัง
ข้าวปุ้นกูละเสียแหม
เขาพูดอีหยัง
ข้าวปุ้นอยู่หั้นแหล้วโลหนึ่งพู้นแต่เก่าหมามันเคยคาบสงสัยหมาอยู่นี่มันคาบไปนะ
มาสิงติ เอาเงินให้ยายแล้วซาวบาท มาสิงนี่แหละ
เหม็น
อ้าวจักหน่อยจักหน่อย
นี่นี่นี่เนี่ยว่าข้าเนี่ยข้ากัน
กูอยากเลยเด้นี่ ไม่ได้อยากดอก
อืม
เสียมารยาท
บอกบอกว่าเปลี่ยนทั้งเรื่อง